ท่านนายอำเภอสุดหล่อมาเท่
สวยเท่สง่างามมากเลย
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับดอกไม้อยู่ไหน <laughs> ผู้ใหญ่ข้ามตันเหมาไว้เบิดเรียบร้อยเลย <laughs> เออ นะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยครับโดยการนำของท่านนายอำเภอและภริยา นะครับ เพื่อความพร้อม
เอาละค่ะลำดับต่อไปอำเภอจันหารค่ะ
ขออนุญาตอำเภอจังหารครับ
นำโดยท่านนายอำเภอธินกรขันแก้ว และภริยาคุณพิสมัยขันแก้วค่ะ